บายดีพี่น้องเมื่อสูงหูสุบ้นมือนี่ก็มาพบมมาโเนาอใส่ใจเก่าเนอพี่น้องพี่น้องมือน้องสใจคือไปหาพักยานาพี่น้องอันนี้ก็อีพีที่สองพี่น้องน้องใจคือพระมาครับน้องมีนาแล็ตอนมือเราตะกี้น้องใจก็ไปคลิปพี่น้องก็ยานเห็ดยาวมันก็ลงบบไรพี่น้องตัวจับน้องสนใจพี่น้องมันกระค้างพี่น้องกรลงบบไรพี่น้องจักเป็นยังพี่น้องมันเกินกำหนดมันดีพี่น้องก็ลงบบไรน้องใจเลยเห็ดเป็นสองคลิปพี่น้อง ไปเบิ่งเลยพี่น้องไปเบิ่งยานางพี่น้องว่าน้องไราจะได้ลายสำหรักยานางพี่น้องกับไอ้ต้อมน้องมีนาเนาะสบายดีสบายดีน้องต้อมไปใส่หายานางพี่น้องสวัสดีสวัสดีเนาะกับน้องมีนาเนาะพี่น้องไปยุ่งๆในก็ไปน้องมีนาน้องไปมาใกล้พี่น้องไปตะกี้น้องไยกระพูดพิษพี่น้องน้องไปเก็บนี่พี่จ้องอะไรพี่น้อง ฮ่าตามนี่เลยพี่น,น,น,น้องน้องมีนางยุ่งๆไปอยู่พี่น้นองพื่อใจเขากอกนำกันไปไปดวงยานังกันพี่น้อง ประชาชนเอินยานางน้องใจกบู่กันไาพี่น้องกบู่เลยพี่น้องเฮ้ยซาวเราเทิงนี่พี่น้องนี่ตอนเป็นอะไรพี่น่องไปว่าไปหาไปหาอยังไปหาพักนี่ตองใจกบู้อยู่ไปหาพักแบบ่าบชาวซาลาเทิงเลยบอกว่าไปหาพักอันนี้ว่าไปหาอันนี้เป็นจั่วพี่น้องไปจั่วไปจั่วบัดพี่น้องเฮ้ยหาพักเไปพี่น้องไปจั่วบัดสำหรับซื้ออีนางน่ะพักพักยานางนี่น้องใจกบู่พี่น้องคันว่าชาเราเทิงเอินว่าคัน ไปหาผักในปจั่วพี่น้องปจั่วบัดพี่น้องเปจั่วบัดใบพี่น้องบัดใบคือผักนั่นแหละพี่น้องบัดใบพี่น้องแบบคันแบบปลาปลาแบบนี้นะปลาแบบนี้คืออารืยพี่น้องอารืยอารืยพี่น้องเลยแบบต้นไม้แบบนี้นะแบบกระรวงพี่น้องกระรวงกระรวงพี่น้องเลยไม้และกระรวงพี่น้องแต่สำหรับผักอินผักยญานางนึงส่วนใหญก็ไม่ค่อยมีนะบ้านเราสนใจพี่น้อง ขอน้องชายกระพู่พี่น้องว่าซื้อมันในใจพี่น้องแบบกัรนั่นพี่น้องเลยคันมีพี่น้องก็เมื่อพี่น้องคันแปลว่าเมื่อแต่ป่าว่าจูพี่น้องเลยเมื่อและจูแต่รือแปลว่าจูแต่รือแปลว่าเมื่อแต่ป่าพี่น้องเมื่อแต่หาพักพี่น้องเลยจูแต่รือพี่น้อง แบบว่าคนเฮานี่แบบว่าคนแบบนี้กล้วยพี่น้องกล้วยกล้วยคันแบบผู้หญิงนี่อามาพี่น้องคันผู้หญิงนี่เอิ้นว่าอามาคันคันแบบว่านารมีนานี่อามาพี่น้องอามอไมนาพี่น้องบ่มีแล้วพี่จ๋าเน่าแบบเอิ้นพี่น้องแบบคันผู้ชายนี่แบบผู้ชายนี่สมียังพี่น้องสมียังสมียังพี่น้องเมี่ยังสมียังสมียังเออคันแปลว่าคันค่อยนี่เป็นอันนั้นเป็น จะมียังเลยเออหรอจะมียังเนาะจะมียังข่อยนี่จะมียังส่งใจพี่น้องแบบนั้นจะมียังส่งใจต่อมนี่คือจะมียังต่อมพี่น้องแบบนางนี่น้องมีนานี่มาใส่เอ็มพี่น้องมาใส่เอ็มมาใส่พี่น้องเลยกำลังไงไล่ติดพี่น้องอะไก็เมื่อเนาะน้องใจก็พาลาวไปหาพักในแม่เรา เก็บกินแกงน้ำไม้แปลว่าบังนั่นแหละพี่น้องอาบังอาบังพี่น้องคันแบบว่าแกงแกงน้ำไม้นี่ว่ากระจีนอบังพี่น้องกระจีนอบังภาษาหนองแต่กะจีนอบังพี่น้องไปน้องมีหน้าไปนี่นี่ยานางพี่น้องเราเจอเจออะไรพี่น้องนี่นี่ ต่อมจะนั่งวันนี้ป่ต่อมนั่งเบิ้งตาไม่ต่อมก่อนพี่น้องนี่อ๋อใช่นั่นงพี่น้องนม่งตามันต่างแล้วมั้ยเจอเห่ากับลงมึงพี่น้องพอพักมันย้ายโพดนั่งมันมีลายชานี่พี่น้องมันมีก๊อกมันมีพี่น้องมีก๊อกแต่ว่ามันมียเป็นซาลพี่น้องมีเป็นซาลแหละก็ นี่มันอ้อมอ่ะเนี่ยอ้อมแต่ต้นไม้เออมันอ้อมแต่ต้นไม้ยังไงน้องเป็นซ้านี่ยมันแบบอันนี้มันเปตกนองเยอืมันไม่ได้สิโอเคอันน้แต่ว่ากะละลวงนื่ออด่แนมแปลว่ากะละลวงแปว่าต้นไม้พี่น้องต้นไม้ลายื่อต้นไม้ลายพี่น้องสื่เลยใช่เลยตัวมันคิเป็นใช่เาะเป็นไม้พี่น้องอันนี้ก็ได้แลเนาะไอตอมดิแล้วพี่น้องว่าอันนี้ ยาานงอันนี้คือจานางเลยเบิ่งก่อนพี่น้องอันนี้นะต่อมจานางบมนี่นะอันนี้มันจะเป็นต้นแบบเป็นห่านี่นี่นี่ต่อมนี่คก็จานางอะไรนะลายเด้่ยเนาะเล่นๆนั่งซ้ายหนี่งเราเอื้อนหนย่านา่งสองต้นมาเลยพี่น้องให้มันเลือกพี่น้องเ้ยหาของขวาแล้วนี่ มามันี่ม่างบางต้นพี่น้องอันนี้มนี่ะกกับ้างี้ต้นมกลไย่ะงนาะเนาะน้อมนี่นะไนะพการณานต้นมลัไนคือไปปเกลเกลลำไนพี่น้องเกลลำไนเกลละลวงลำไพี่น้องามันพี่ง่อยพนฝนจะตกเลยพี่น้องคยคันฝนจะตกเลยพะชาราาด้แปลว่า เมียพี่น้องเมียเมียเมียใครเห็นใครเมียเด้พี่น้องโบเมนเมีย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 เจอเมียเจอคันเมียเจอในแปลว่าเมียแล้วพี่น้องเมียแล้วเมียแล้วคนตกแล้วนน้พี่องะคันเเเเมมีีียยจจออนน่ตกแล้วนนตกแล้วะพี่น้องคนตกแล้วพี่น้อง เห็นรายการอธิบายใหุ้อฟซีฟ <Job> <edi> ังภาษาเราวเถิงเนาะต้อมเพราะเป็นคนลาวพี่น้องเพราเป็นเนาะคนลาวคนเราวเถิงมันต่างกันพี่น้องคนเราวเถิงแบบน้องใจน้องใจกู้ภาษาลาวปาดเหี้ยรีพี่น้องเลยมีกระดเลยนเลเนี่ยนี่ พี่น้องสุนใจกันั่งเรียนยุ่ยหนังสือตอนที่พ่อหาอาจารย์เคยบอกภาษาลาวอยู่พี่น้องก็เลยเป็นเป็นหน้าเดียวพวเก่งบรรไดพวกเก่งบรรไดพี่น้องภาษาลาวนะเก่งเพราะอ่าใส่ได้พี่น้องใส่ได้เพราะจะติดต <that> ัวแล้วแหละพี่น้องนี่ยานางคนนี้ส้มอือพิ่น้องมันจะมีลายชนินเพาะหน้าไม่เรี่บเลยพี่น้องใหญ่ย่งดีใหญ่ซับนี่พี่น้องใหญ่ชุ่มชุดกะนซับนี่แหละพี่น้องแบกยานางซับนี่ยานาง ป็นใหญ่สุดเลยปุวอะไรใหญ่จำหนีเลยบอกใหญ่ลิออไปเมื่อไปฝนตกหรือหาก่อนเมื่อบอ่ไปหายจะพูนเมื่อเลยเนาะไปไปเดี๋ยวตัวซับคอยจะเดี๋ยวสอะไรปนตกอีกหน้องเลยเสียกัญญามันพี่น้องเลยยังไงฮะเน่ะมีกระถ่อมอลไวบนนั้นเนาะแบบว่าเตียงพี่น้องเืินเขินน้อยๆ้อยไพักกูอย่าไปไปเลยยัง